สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเป็นพิธีกรในพิธีตอกเสาเข็มอาคาร Business and Shop House นะครับอยู่ที่ซอยโยธินพัฒนาสามนะครับซึ่งเป็นของคุณพกายพันธ์สิริกุลชยานนท์ครับ
อาคารสถานที่มีเสาเข็ม ก่อนเติมเต็มโครงสร้างอย่างครบถ้วน เสาเข็มช่วยพยุงให้ไม่เรรวน จึงคู่ควรทำพิธีดิถีมงคล เหมือนต้นไม้มีรากแก้วแล้วคงมั่น คนเรานั้นมั่นคงด้วยบุญกุศล ย่อมรุ่งเรืองเรื่อยไปได้มงคลประสบผลสำเร็จเผล็ดผลดี ในวันนี้ Business and Shop House ได้ตั้งเค้าเริ่มต้นมงคลวิถี เจริญพระพุทธมนต์กุศลเสริมเติมพิธี โอกาสนี้เชิญสาธุอนุโมทนา ร่วมพิธีอันเป็นมงคลโดยพร้อมเพรียงกันครับ
และพิธีการในช่วงนี้นะครับท่านเจ้าคุณพระมงคลกิจโกศลจากวัดเทพหิรัญจังหวัดชัยนาทนะครับท่านก็มาผูกผ้าสีหลังจากที่ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ปิดทองนะครับจากนั้นก็แขวนพวงมาลัยที่เสาเอกแล้วก็เจิมที่ไม้มงคลนะครับไม้มงคลก็ประกอบไปด้วยไม้มงคลเก้าชนิดนะครับกันเกลาทรงบาดาลชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์ขนุนไม้สักทองหลางไผ่สีเสียดแล้วก็พยุงนะครับซึ่งมีชื่ออันเป็นมงคลนะครับเรียกว่ามงคลนามทั้งนั้นเลยนะครับเช่นความหมายว่าพยุงก็คือพยุงพยุงพยุงประคับประคองให้มั่นคงรุ่งเรืองสืบไปนะครับหลังจากที่ท่านเจิมที่ไม้มงคลแล้วเราก็เจิมที่แผ่นอิฐทองนาคเงินจากนั้นก็จะตอกไม้มงคลนะครับลงที่บ่อศิลาฤกษ์นี่แหละนะครับนี่ก็เป็นพิธีการโดยย่อนะครับนำมาฝากคุณผู้ชมนะครับอนุโมทนากับคุณป้อมด้วยนะครับอาคารสถานที่ก็ย่อมมีเสาเข็มเพื่อช่วยยึดช่วยทำให้อาคารนั้นมั่นคงชีวิตของคนเราก็ควรจะต้องมีเสาเข็มคือศีลคือธรรมและบุญกุศลประคับประคองนะครับ